สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำพอเปิดมาเนี่ยก็พยายามนะคะที่จะขึ้น test บริเวณแนวต้านนะคะ ระหว่างวันเนี่ยก็พยายามขึ้น test นะคะ แต่ก็ขึ้นไป test ได้เพียงแค่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ ก็พยายามสู้อยู่แต่ก็ไม่ผ่านนะคะ ช่วงค่ำๆเนี่ยก็เจอแรงเทขายกลับออกมานะคะ ในช่วงที่มีการประกาศนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยน้อยลงนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีแรงเทขายกลับลงมา แต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ทะลุในบริเวณแนวรับไปนะคะ ก็มีเพียงแค่ลงมาแตะบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะคะ แล้วก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมา ก็ถือได้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยในระยะสั้นก็ชนบริเวณแนวต้าน แล้วก็ย่อลงมาบริเวณแนวรับ แล้วก็ยังคงไซด์เวย์ในกรอบนะคะ ในส่วนของ ทองคำก็คงต้องติดตามกันต่อ เพราะว่าถือได้ว่ายังยังคงเป็นการพักตัวระยะสั้นๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของประเด็นข่าวนะคะ ก็เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณไบเดนนะคะได้มีการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนะคะ ก็มีการเริ่มนะคะเซ็นเอกสารหลายๆฉบับนะคะ ซึ่ง รับวันแรกที่เข้าเข้าทำงานก็มีการเซ็นเอกสารแล้วก็เตรียมงานวางงานค่อนข้างเยอะเลย เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ซึ่งคุณไบเดนนะคะได้มีการประกาศนะคะ มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โดยที่ การลงนามในข้อตกลงใน คำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีรอบนี้นะคะ ก็จะรวมไปถึงการที่กำหนดให้ประชาชนชาวอเมริกันนะคะ มีการต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ที่บริเวณสนามบินนะคะ แล้วก็สถานีรถไฟหรือว่าสถานีขนส่งระหว่างรัฐนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งนะคะคณะกรรมการตรวจนะคะหาหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการระดมนะคะเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานของรัฐบาลกลางนะคะ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเพื่อที่จะ สนับสนุนนะคะการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนชาวอเมริกันนั่นเอง แล้วก็คุณ คุณไบเดนนะคะยัง มีการเตรียมการที่จะประกาศใช้กฎหมายการผลิตในยามสงครามนั่นเองก็คือเตรียมที่จะ เร่งนะคะการผลิตวัคซีนแล้วเพื่อที่จะจัดสรรนะคะในส่วนของวัตถุดิบให้เพียงพอที่จะ ผลิตวัคซีนให้กับชาวอเมริกันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ มาตรการที่มีการเซ็นแล้วก็จะออกมาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะคะ แล้วก็มี มีการลงนามในคำสั่งบริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ให้สหรัฐนะคะกลับเข้าสู่ความตกลงปารีส ซึ่งข้อตกลงตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการบริการเปลี่ยนแปลงนะคะของสภาพภูมิอากาศ ของโลกนั่นเองนะคะแล้วก็ได้มีการลงนามคำสั่งพิเศษนะคะเพื่อที่จะให้สหรัฐนะคะกลับเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์การอนามัยโลกนะคะหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ที่คุณทรัมป์ได้มีการประกาศออกนั่นเองนะคะแล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่มีการสั่งนะคะก็คือได้มีการสั่งเพิกถอนนะคะคำสั่งอนุญาตโครงการก่อสร้างท่อน้ำมันคีสโตนของ Keystone เอ็กซ์ แอล นะคะซึ่งตามที่คุณทรัมป์นะคะได้มีการทำข้อตกลงนี้กับทางด้านของแคนาดานะคะก็มีการ เพิกถอนคำสั่งแล้วอย่างเป็นทางการนะคะขณะที่ทางด้านของฝั่งแคนาดาเองเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความไม่พอใจนะคะเพราะว่าโครงการดังกล่าวนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญกับทางด้านของแคนาดานะคะเกี่ยวกับการ หาทำน้ำมันของแคนาดานั่นเองอันนี้เราก็คงต้องรอดูในส่วนของผลกระทบที่จะตามมานะคะอันนี้ก็เป็น เริ่ม action ในส่วนของทางด้านของคุณไบเดนนะคะหลังจากที่มีการเข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็มีการ เริ่มทำงานออกมาแล้วผลงานออกมาแล้วก็ คงต้องรอดูเพราะว่านักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความคาดหวังไปในส่วนของการเยียวยาประชาชนนะคะในส่วนของการแจกจ่ายแล้วก็มาตรการต่างๆเกี่ยวกับการป้องกันของโควิด สิบเก้า แล้วก็ประเด็นใหญ่ๆหลักๆเลยก็คงต้องรอดูนะคะในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะคะที่รอกันอยู่แล้วก็ คงต้องรอดูว่าทางด้านของสภาคองเกรสจะผ่านออกมาให้ใช้กันในในในเร็วๆนี้หรือไม่นะคะก็ยังคง เป็นประเด็นที่นักลงทุนให้ความสนใจแล้วก็ส่งผลนะคะกับการสวิงตัวของราคาทองคำนั่นเองนะคะแล้วก็เราไปดูในส่วนของทางด้าน อี ซี บี นะคะเมื่อวานนี้เนี่ย อี ซี บี ก็ได้มีการประชุมนะคะแล้วก็ได้มีมตินะคะยังคงเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะมีต่ำกว่านั้นเพื่อที่จะ รักษานะคะการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็ รอดูว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่เป้าหมายหรือไม่นะคะที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คงต้องรอดูตรงนี้แล้วก็ยังมีการคงนะคะอัตรา วงเงินการซื้อพันธบัตรนะคะไว้ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้านยูโรนะคะนี่ก็เป็นวงเงินที่จะมีการอัดฉีดเข้าสู่ระบบของทางด้าน อี ซี บี นั่นเองนะคะนี่ก็ในส่วนของด้าน อี ซี บี นะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาคืนนี้นะคะมีในช่วงเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะเป็น พี เอ็ม ไอ ภาคโรงงานนะคะตัวเลขเดิมที่มีการประกาศไว้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ค่ะแล้วก็คาดการณ์เนี่ยมองว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาของราคาทองคำนะคะยังคงเป็นเวลาเดิมนะคะเป็น พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตตัวนี้ตัวเลขคาดการณ์กับตัวเลขเดิมเนี่ยมองว่าน่าจะเข้ากันคงต้องรอดูหน้างานนะคะว่าจะออกมาเท่าเดิมหรือไม่นะคะแล้วก็ เป็น พี เอ็ม ไอ ภาคบริการเวลาเดิมนะคะแปด สามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า ห้าสิบห้าจุดสาม ค่ะ ส่วนตัวเลขคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปด นะคะ ถ้าเกิดออกมาตามคาดเนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำค่ะ แล้วก็ขยับไปในช่วงเวลาสี่ทุ่มนะคะ เป็นยอดขายบ้านมือสองค่ะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสองห้า รอบนี้คาดการณ์เนี่ยยังไม่มีตัวเลขออกมานะคะ ก็คงต้องรอดูหน้างานว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ต่อไปเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานก็พยายามขึ้นเทสแนวต้านนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถ ทะลุบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญไปได้ ก็มีแรงขายกลับออกมานะคะ ก็มีย่อมาชนแนวรับ แต่ก็ยังไม่ได้หลุดนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีชนทั้งรับทั้งต้านในในช่วงระยะช่วงกลางวันนะคะ วันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ ทองคำเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีความพยายามที่จะ ดีดตัวขึ้นไปนะครับนะแต่ว่าในช่วงท้ายๆตลาดเนี่ย ก็เริ่มมี แรงขายทำกำไรออกมานะครับนะแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างจะ แผ่วแผ่วลงไปนะครับนะดังนั้นเนี่ย ในในช่วงนี้นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยถ้าดูเช็ค trend line เช็ค แนวโน้มเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียการทรงตัวมากนักนะฮะ ราคาก็ยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้นะครับนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ราคาก็ยังยืนอยู่เหนือระดับเส้น neckline นะฮะ ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ การทรงตัวยังยังดูโอเคอยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ยก็มองว่าการย่อตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะการย่อตัวเพื่อดีดดีดขึ้นต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันขยับตัวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วนะฮะ ต่อเนื่องอาจจะต่อเนื่องจากจาก สัปดาห์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ มองว่าการขยับตัวขึ้นมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับ มันมันก็น่าจะ ปรับตัวได้ ค่อนข้างจะสูง มากเกินไปแล้วนะครับนะคือคือพูดง่ายว่ามันมันจะมีช่วงจังหวะของการย่อพักตัวเพื่อทำกำไร นะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วงระยะ หนึ่งถึงสองวันนี้นะฮะเราน่าจะเห็นลักษณะของการ การขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะหากการขายทำกำไรออกมาเนี่ยราคามันยังไม่หลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไปเนี่ยนะครับเราก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะมีแรงดีดกลับขึ้นไปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะฮะเราก็มองว่าแนวต้านเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยนะฮะก็ก็จะเป็นแนวต้านเดิมของวันวานเนี่ยแหละฮะ นะก็บริเวณดังกล่าวเนี่ยเราค่อยไป ปิดสถานะทำกำไร นะครับนะก็เชื่อว่า ในระยะหนึ่งหรือสองวันเนี้ยนะครับนะอาจจะเป็น วันนี้วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมฮะอาจจะเคลื่อนตัวในลักษณะที่เป็นไซด์เวย์ไปจนถึงช่วงวันจันทร์วันอังคารเลยก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะ ยังไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญยังสามารถที่จะถือรอเพื่อไป รอการดีดกลับขึ้นไปเพื่อทำกำไรได้นะครับนะแล้วถ้าดีดกลับ ขึ้นไปเข้าหาแนวต้านเนี่ยเราค่อยปิดสถานะทำกำไรนะครับแล้วค่อยสลับหน้ามาเก็งกำไรขาลงกันนะครับนะก็เชื่อว่า ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับราคาเรายังสามารถที่จะ เก็งกำไรในในทิศทางขาขึ้นได้อยู่นะครับนะตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์นะครับ พอช่วงท้ายๆสัปดาห์เนี่ยนะฮะเราเราค่อย มามาปรับวิธีหรือกลยุทธ์มาปรับกลยุทธ์การเล่นใหม่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะในในช่วงนี้เรายังยังสามารถที่จะ เก็งกำไรขาขึ้นได้แล้วก็ ไปรอทำกำไรที่แนวต้านนะครับ โดยกรอบแนวรับอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยชะลอการลงทุนออกไปนะครับหรือ stop loss ออกไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยนะฮะภาพรวมเนี่ยก็ยังถือว่าการทรงตัวของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยยังถือว่า ยังดู ค่อนข้างดีอยู่นะครับนะยังยังสามารถที่จะ เคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นระยะกลางได้ นะครับโดยกรอบแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันสามร้อยสิบ บาทไปจนถึง สองหมื่นหกพัน สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ในขณะที่แนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาท ไปจนถึง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ จะปิดสถานะทำกำไรนะครับก็ฝากนักทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรกรอบนี้นะฮะอ่อนตัวลงมาเข้าซื้อนะครับนะถ้าไม่หลุดแนวรับเนี่ยเข้าซื้อได้ นะถ้าดีตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้าน เปิดขายนะฮะปิดสถานะกำไรแล้วก็สลับหน้ามาเปิดขายกันนะครับนะก็ก็คงจะต้อง เก็งกำไรภายในกรอบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยนะฮะ ในในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเรามาดู ติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็มองว่าราคาทองคำถ้าเกิดว่ามีการย่อตัวลงมานะคะ ยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อได้นะคะ โดยแนวรับนะคะให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ หากราคามีการอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็พิจารณาเข้าซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ ให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ